ครับยังอยู่ที่กระบี่หนึ่งข้าวนะครับไปเลยเรื่องปัญหายาเสพติดกันบ้างกับผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นำทีมนะครับแถลงผลการจับยาบ้าเนี่ย
อืม
130,000 เม็ดนะที่ลักลอบขนส่งจากบริษัทขนส่งเอกชนนะครับได้ผู้ต้องหา1คนรถเครื่อง1คันโทรศัพท์มือถือ1เครื่องครับ โดยนี้แหละครับนายอากุลศรีลาเทวกุลกับผู้ว่าการจังหวัด กระบี่นะครับพร้อมด้วยพล ตำรวจตรีพันตำรวจตรีณรงค์อ่อนทองกับผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่426นะครับนายสิริวัฒนาชาติพิรมครับผู้อำนวยการส่วนบังคับใช้กฎหมายปปส.ภาค 8นะครับแถลงผลการจับกุมนายชิติพัฒน์หรือบังตะกับ23 ปีพร้อมด้วยยาบ้า130,000 เม็ดรถเครื่องคันโดยทับมือถือเครื่องหนึ่งเหตุเกิดที่ร้านของชำนะครับหมู่ที่คลองประสงค์กระบี่นะครับอำเภอเมืองกระบี่เมื่อวันที่11 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่จับได้นะครับ
ค่ะ โดยพฤติการก่อนการจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยได้รับแจ้งจากสายลับนะ ว่ามีการลักลอบส่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่1ก็คือยาบ้านี่แหละค่ะผ่านบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ก็เลยเดินทางไปที่ศูนย์กระจายสินค้าบริษัทนี้และพอไปถึงก็มีการแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่นะคะกับผู้จัดการสาขาของบริษัทขนส่งเอกชนแห่งนี้และก็มีการข้อตรวจสอบกลองพัสดุต้องสงสัยทั้งแมทซี่กลองด้วยกันจากการตรวจสอบค่ะก็พบยาบารวมทั้งแมท130,000 แมทค่ะแล้วก็ทราบมาว่ากล่องพัสดุนี้นะส่งมาจากจังหวัดนครปฐมดูแล้วก็ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ให้พนักงานบริษัทดังกล่าวติดต่อไปยังผู้รับของที่ว่าอยู่หน้ากล่องพัสดุนั่นแหละ
ครับมีชื่อนี่นะ
มีชื่อค่ะพอติดต่อเรียบร้อยแล้วเจ้าของบอกว่า
ก็ ไปคว้ากไว้ที่ร้านของชำเนี่ยที่เขาจับมันเลยนะ
นั่นแหละ
ที่หมู่ที่คลองประสงค์อะไรครับเจ้าหน้าที่ก็เหล่ชื่อเลยชื่อนายตะนะเป็นเด็กปั๊มของกระบี่แหละก็ตามที่ปั๊มแล้วก็แสดงตัวจับกุมนะครับหน้าพร้อมเนี่ยของกลางยาบ้าดังกล่าว
อืม
นายต้านี่ก็นายอินดูนะบอตัวเองเป็นอาชีพเด็กปั๊มนี่แต่ว่านั่นแหละยาบ้านี่เขาข้อชื่อเลยตรงมาให้เลยแล้วก็ตัวเองนี่ก็ตรงไปดูไหนดูอยู่หมู่ช่องคลองประสงค์นะครับซึ่งเป็นญาติกันนะเป็นคนสั่งตัวเองเป็นคนรับนี่ชื่อจาหน้าหนึ่งเอาไว้นี่เวลาเพื่อนจะสั่งของง่ายนี่เลดีๆนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวเองก็ได้ตั้งกันแหละมื่นหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองก็ต้องอยู่ในกระบวนการกัน
อ้างไม่ได้แล้ว
นะครับก็แน่นอนครับก็ถูกจับกุมไปด้วยนะครับก็เข้าตามไปจับกุมนายดูซึ่งเคยติดคุกมาแล้วในคดียาเสพติดเช่นกันครับ
พึ่งผ่อนโทษออกมานี่ทู่แล้วล่ะอืม
อันนี้เป็นที่สำคัญเลยนะครับใครที่มาสั่งก็ง่ายเดี๋ยวช่วยตรงก็ง่ายรับก็ง่ายกันในนี้อันตรายนะครับเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะไล่รูปแบบกันเลือกเกินนะคะ